มาครับ สวัสดีครับผม เอ้า เลิกงานมาเย็นวันอังคาร วันนี้เมนูใหม่ๆเลยนะ แม่เก๋เขาสรรสร้างนะ นี่ อะไรเอ่ย ลาบเห็ดนะครับ ลาบเห็ดนะ เห็ดอะไรครับ
เห็ดหลายอย่าง
เห็ดหลายอย่างเลยแม่เก๋บอกเห็ดหลายอย่างเลยนะครับนะนี่ลาบเห็ดแต่ใส่หมูยอใส่หมูแล้วก็ใส่กุ้งนะครับผมมาเอาเลยแล้วกันลุยเลยแล้วกัน
ปนๆกัน
ไหนโอ้โห ตักเห็ดเน้นๆก่อนเห็ด นะครับ นี่เห็ด โอ้โหเห็ดเน้นๆดูดิ คำใหญ่ๆเอา อร่อยดี ลาบเห็ด หมูยอ เห็ด คำใหญ่ๆ โอ้โห อร่อยนะ เห็ดมันเหนียวเหนียว หมูยอหมูสับเห็ด กุ้ง ฟินสุดๆขอน้ำหน่อย คำใหญ่ๆ โอเคครับขอบคุณครับ